สวัสดี Hi วันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ไม่มีอย่างหลาย สิมาสอนแต่งหน้าแบบขั้นเทพ ให้เขาก็ทรงผมแบบน่ารักน่ารักคิกคุคิกคุเนาะกลับมาเริ่มกันเลย เราก็เอากิ๊บมาติดจักหน่อย มันบอก แปะไปเลย รับรองออกมางามแท้งามหลาย แล้วก็ ถูถู เสร็จจากอันนี้ ต้องยังแป้งเบบี้ไมล์เพื่อนน่ะ ไปเลยเทเท ยาก ยังไม่ยากเลย ใส่ อ่ะ อ่ะเขาอยากหน้าขาวเด้อ อ่าหลังจากทาแป้งเสร็จ ขั้นตอนต่อมาคือ อ่า สี เขียนตา มื้อนี้จะเอาสีชมพูเด้อ ชมพูเฮากับถู ใส่มือนี่ล่ะดีที่สุด ก็เอาตามที่เฮามัก เข้มไป ก็ว่าไป ค่ะนี่ งามงามงาม หลังจากเฮา ทาตาเสร็จแล้วแม่นบ่ ขั้นตอนต่อไปคิ้วคิ้วเขียนคิ้ว เฮาอยากได้คิ้วโก่งๆเฮาก็วาดเอา ห่วยซอยเขียนคิ้วบ่ออกบ่เด้ เฮาอยากได้คิ้วโก่งๆเฮาก็ เจิดไปเลย บ่ได้ดังใจ ไม่ได้ดังใจเราก็วาดเอาเฮาวาดเอาก็ได้เฮาบ่เงาะ อยากได้คิ้วโก่งเด้ อืม หลังจากที่เราได้คิ้วแล้วเราก็มาปัดแก้มจักหน่อยในเมื่อเราเอาตาสีชมพูเราก็ต้องแบบว่าเอาแก้มเราสีชมพูนำเราก็ถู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  อืม เสร็จเราอยากได้สั้นดังบ่ดังเราแบบแมบอหย่างจั่งซี้เราก็แต้มไปเลย ข้างข้างดังเราก็มาเลย วาดลงมา ให้มันเท่าๆกันเด้อล่ะดังสิเบี้ยวเอาเด้อล่ะ อ่าหลังจากเราเขียนข้างๆตามที่เราพอใจแล้วแม่นบ่ เราก็เอาสีเหลืองทองทอง ใส่ตรงกลาง ให้เบิ่งว่าเรามีดั้ง แต่ที่จริงเราก็บ่มีดอก อ่าหลังจากเสร็จแล้ว หลังจากดั้งเสร็จแล้วก็อิหยัง มาค่ะปากปากสีแดงสีแดง เลยชอบเราก็วาดไป อาจสิเลอะแหน่จักหน่อยก็ช่างหัวมันเถาะ หลังจากนั้นเสร็จเราอยากมีแบบไฟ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 อหย่างจั่งซี้แม่นบ่เราก็แต้มแล้วบัดทีนี้ จักหน่อย ให้มันเบิ่งแบบคือมีไฟอะนะแต่ที่จริงหน้าเราก็บ่มีดอก ก็จุดจุดจุด เราอยากให้แบบเบิ่งคือมีสิวอยู่ข้างๆปากเราก็ แต้มลงไป อืมงามตัวละเนาะหันซ้ายก็งาม โอ้ยหันขวาให้งามหลาย เราก็เฮ็ดให้มันคือกัน นั่นล่ะ งามแม่นบ่คะ เราก็ปล่อยผมไว้ ป๊าดที่เถอะ ป๊าด พึเซ็ต แค่นี้ก็คือ งามงามหลายงามแบบบ่ได้ตั้งใจงามค่ะงามแน่เขาก็ส่งผมไปแต่นายเบิ่งคิ้วอะโกงสิโกงไปใส่ค่ะโอ้ยปากนี่อย่างงาม perfect เลยนะคะถ้าผู้ใดอยากแบบแต่งหน้าขั้นเทพใส่เวลาคราวเดียวนี่ จัดไปเลยค่ะไปแล้วอันนี้ก็มาอันแต่งหน้าให้เบิ่งเนาะว่างบ่มีหยังเฮ็ดฝนก็ตกบ่ฮู้สิออกไปไส ไปเลยเด้อ สวยแบบนี้เขาเอิ้นว่าคนสวยเป๊ะเวอร์อันนี้ล่ะค่ะโตตนที่แท้จริงของ Prik นี่เลยเบิ่งเอาไว้ เฮ้ยงามแบบภูมิใจพอใจหลายงามงามล่ะอุ้ยดังอุ้ยสันเป็นสันอยู่โอ้ยงามงามพอใจในความงามของของเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปลงอินสตาแกรมจักข้าวหน่อยเนาะกับ Facebook สักหน่อยนะเออไปเลยเด้ออย่าคิดฮอดอีกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้เบิ่งบ่อยๆช่วงนี้ว่างว่างหลายว่างหลายเติบบ๊ายบาย